ถึง อี พี สามแล้วนะจ๊ะ กลับมาเหมือนเดิม
นี่พี่สาว
นี่จ้ะ
เวอร์ไอ้ตังมาแล้ว
เราจะมาทำสลามกันนะจ๊ะ
รู้
โอ้ย ไอ้สเป้ นี่นะคะ
ผมลายหยดหน้าฟัง
เราจะมีเอ่อ
มึงยังไงของมึงเนี่ยอื้อหือ
เราจะมีวัตถุดิบนั่นก็คือวัตถุดิบของเรา
เอาลูก
เราใช้รองเท้าตั้งนะ ใช้รองเท้า
กินไก่เนี่ย รู้ป่ะ
เราจะหันกล้องไปด้านนี้ เพราะว่า
กินจ้ะ
นี่นะคะ เราจะมาทำสไลม์กัน
อร่อย
วัตถุดิบก็คือน้ำ วัตถุดิบก็คือน้ำ ถ้วย ดิน ไอช้อน แล้วก็แป้ง ลืมสีค่ะ เดี๋ยวไปเอาสีแป๊บหนึ่งนะคะ
แล้วเห็บกัดหูตังในข้าง
ทุกคนต้องเห็นเราอยู่ตรงนั้นนะ
อืมมีหรือไม่มีนะ
มีน่ะเห็นน่ะ
แป๊บ
ไหนตังมาหาพ่อ
ในหูในหู
ตังมา
ข้างข้างเนี้ย
ข้างในเหรอ
เออ
เดี๋ยวมานะ
ปลายปลายน่ะ
อ๋อไม่ใช่ไม่ใช่แผล
ไป
ไม่มีแผล
มากินลูกไก่อ่ะ
ไป ไปทิ้งไก่
ของหนูอ่ะ ฟันไม่แปรงให้เหลืองหมดกินไก่ก่อน เดี๋ยวลูกไม่กินเดี๋ยวมันขึ้น เนาะ อย่ามากินพริกนะ ทิ้งนะ
อืม
มาแล้วจ้า จะชักช้าหน่อยนะ แล้วและนี่คือสี
จับดอจับดออุ่นอุ่นโอ้โห
<laughs>
<laughs>
อันนี้ค่ะ นี่คือน้ำ ดี แล้วก็กาวลืมอีกแล้ว เอ๊ะ เราเป็นคนที่ลืมบ่อยจังเลยเนาะ เมื่อกี้เราก็ไปตรงนั้นแล้ว เดี๋ยวรอแป๊บ ตีลังกาไปดีไหม เอารองเท้าหายเอาตาเอา หืม ไม่ดม ดมอะไรดมกล้อง เดี๋ยวว่าห่างโบกไปโบกมาได้ไปละ วาย เดินพินผ่าน สิ่งที่เราต้องใช้คือถ้วย หลักการทำ ฉันต้องไปนั่งตรงนี้ หลักการทำนะคะ หลักการทำนั่นก็คือ ใช้กาว
นั่งเฉยสิ
เราต้องใช้กาวประมาณหนึ่งเอ้ยประมาณสองช้อน แต่เราไม่มีช้อน เสร็จแล้วนะคะ แล้วเราก็จะใส่น้ำหนึ่งช้อน หนึ่งช้อนก็ประมาณหนึ่งฝา พ่อคะหนึ่งช้อนแปลประมาณหนึ่งฝาใช่ไหม
จ้ะใกล้เคียงกันมาก
โอ้โหเราไม่ต้องจำเป็นเอาน้ำเยอะเกินกับแป้งเยอะเกินนะคะ แล้วเราก็คนไปเลย เราจะลงเป็นสีอะไรก็ได้นะคะ ถ้าเราลงเป็นสีแดงมันจะเป็นสีชมพูนะ เพราะว่ากาวมันเป็นสีขาว จะใส่น้ำเยอะหรือไม่เยอะก็ได้ แต่แค่ให้มันออกมาเป็นสลามได้ก็เท่านั้นพอนะคะ ถ้ามันจะเละนิดนึงมันก็จะเป็นเพราะกาวแห้ง พอกาวแห้งแล้วมันก็ผสมแป้ง พอกาวแห้งแล้วมันก็ผสมแป้งมันจะเละ เราต้องคนให้มันมีฟองเยอะๆ เอ้ยไม่ต้องให้มันมีฟองเยอะๆ แค่ให้มันมีฟองปุ่มๆปุ่นๆนิดหน่อย แค่ประมาณนี้ก็น่าจะพอได้แล้ว ก็คนไปอีกนิดหน่อย ให้มันหนืดเลย ถ้ามันไม่หนืดก็ต้องใส่กาวเพิ่มนะคะโอ้โห โคตรเยอะเลยนะตอนเนี้ย ณ ตอนนี้ กาวเราก็เยอะขึ้น เยอะขึ้น เยอะขึ้นมากเลย ถึงมันจะคู่กับน้ำไม่เยอะเท่าไหร่ก็ต้องคน เราต้องจับกันอย่างนี้ หรือไม่เราก็จับกันอย่างนี้ เหมือนเราตีไข่เจียวอะ <laughs> อะไรเนี่ย ลุกดิ พ่อเอาน้องตังมาขวาง
อืม อืม
น้องตังมาขวางเองไม่ใช่พ่อรัฐเอามาตังเอ๊ะเอาน้องตังมาขวาง
อืม
นี่ต้องให้มันเป็นอย่างนี้เลยดิ ต้องให้มันหนืดประมาณนี้ ให้มันหยดแบบย้อยนิดเดียวพอ พอเสร็จแล้วจะใส่สีไปเลย สีที่เราจะใช้คือสีเขียว ถ้าเราใช้สีเขียวอ่อนลงไปมันจะเหมือนสีเขียวเข้ม ต้องเจาะใหม่ เจาะรูใหม่เพราะว่ามันไม่ได้อืม เราจะเอาสีเยอะไม่ต้องเยอะก็ได้ แค่ประมาณแบบ สอง สองชิ้นครึ่งประมาณนี้มันจะได้ให้ออกสีเยอะ ประมาณนี้นะ แล้วก็คน ว้าว มันจะสวยไหม มันจะออกมาเป็นสีสวยหรือเปล่า ใส่ไปแค่นิดเดียวเองนะเนี่ย โอ้โห ใส่ไปแค่นิดเดียวเยอะมากเลยอะสี เนี่ย ใส่ไปแค่นิดเดียวเองอะ อันนี้ อี พี สาม วันนี้คือวันเดิม ไม่เปลี่ยนแปลง ใส่ชุดโกโกวาคิมิซึนิดาเหมือนเดิม นาฬิกาไอโมสุดเวอร์ชั่นอยู่เหมือนเดิม เดี๋ยวย้อนกลับไปดูคลิปเก่าได้นะคะ จะได้ไม่งงว่าเราทำอะไร กดไปที่ช่องเปียกวินเทจแล้วไปย้อนดูว่า อี พี หนึ่ง เอ๊ะ ไม่ต้องไปพิมพ์หรอกว่า อี พี หนึ่ง ก็แค่กดเข้าไปดู ถ้าเจอก็กดเข้าไปเลย มันก็จะขึ้นมาให้เองว่า อันนี้คือ อี พี หนึ่ง อี พี สอง อี พี สาม ใส่แป้งแค่นี้พอนะคะ ฮัลโหล สวัสดี กล้องหนึ่งใช่ไหมนะ สองกล้องไม่รู้มองกล้องไหน เฮ้ย โอ้โหไม่เฟนแล้วเราจะตกไหมเนี่ย แล้วก็คน ห้ามให้แป้งมันกระเด็นออกมาข้างนอก คนให้แป้งมัน กักตัวอยู่ข้างใน คิดว่าถ้ามันเยอะเกินไปอ่ะ จะทำไงดี อะไรนะ ทำสโลม ทำ slow motion เออ เหมือนกาวมันเยอะเกินไป แล้วแป้งมันดูด เปล่าเปล่าไม่มีอะไร ไม่ได้เกิดอะไรขึ้นหรอก เหมือนแป้งมันน้อยเกินไปเลย ต้องค่อยๆคน ค่อยๆเกลี่ย ค่อยๆตะกายไป นี่ มันก็จะเริ่มได้แล้ว แต่มันยังก็จะหนืดเหมือนเดิม แต่เรามีอิสกินบอแลกด้วยนะ สกินบอแลก เดี๋ยววันหลังไปซื้อกาวใสมาทำ ผมชอบลูกสาวแม่ครับ ถ้าแม่รับสมัครลูกเขยของคน น้องเขาสวยเหมือนคุณแม่เลย ขอเรียกแม่ยายได้ไหมครับ ก็ไม่ดูน่าง่ายแต่ดูแม่ ผู้หญิงทั้งสองช่างงามแท้ ว้าว แต่มันก็เริ่มจะเออ ประมาณนี้เลยนะ ไปเราจะไปเอาสกินบอแลกมา ก่อนที่จะไปเอามาขอปิดคลิปไว้ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะทุกคน กลับมาแล้วค่ะ
แจ๋วเลยลูกทำต่อเนื่องนะจ๊ะ
จะกลับมาแล้วค่ะทุกคน
พ่อจะเป็นกำลังใจให้
นี่คือสกุชชี่ที่เราทำสรุปไอศกรีมบอแลกมันไม่ได้ผล เพราะว่าหมดไปแล้ว เช็ดตรงนี้กันแล้วกัน ไม่รู้ได้หรือเปล่า เขาคิดว่าไม่ได้ โอเค คนรีบๆคนรีบๆเฮ้ย ลองใส่น้ำเพิ่มไหม ถ้าใครมีคอมเมนต์อะไรจะมาบอกว่ามันควรใส่อะไรเพิ่มอย่าลืม คอมเมนต์มาบอกด้วยนะคะ อาจจะมีถึง อี พี ห้า เลยนะที่เป็นการทำสกุชชี่ เป็นสกุชชี่กระดาษกับสกุชชี่โฟม ครั้งนี้ทำสลาม จะเริ่มจาก อี พี หนึ่ง การทำสลามให้ถึง อี พี ห้า การทำสลาม แล้วก็จะเป็น อี พี หนึ่ง การทำสกุชชี่กับถึง อี พี ห้า ตอนทำสกุชชี่นะคะ เดี๋ยวจะมีอีกหลายอย่างเลย แล้วก็จะมีคลิป เพียวๆที่เราปั่นจักรยานเล่นด้วยนะ นี่เดี๋ยวเราจะให้ดูหมาของเรา น้องน่ารักไหม น้องชื่อน้องมีตังนะคะ น้องเป็นหมาพันธุ์ไทยนะ น้องเป็นหมาพันธุ์ไทย เฮ้ยหล่นอีกแล้ว น้องเป็นหมาพันธุ์ไทย
จะเลิกจะยามจังละคุณหญิงออม
โอ้ยโดนแม่บอลนะ อะ
ธรรมชาติลูกตาไม่เป็นไร
แล้วเราก็ จะมา กลิ่นควันเหม็นมาก ต่อคลิปมา โอ้โห ใช้รองเท้าลอง อุ้ยรองเท้าเป็นยังไงไม่มีกล้อง ลอง แต่อย่าถือสาอะไรกันเลยนะจ๊ะเพราะว่า เป็นแค่คนปกตินะจ๊ะ โอเคแบบนี้พอแล้วจ้ะ ใส่กากเพชรไปเพิ่มอีก <laughs> อะไรก็แต่กากเพชรของฉัน ปวบปวบปวบ กุ้ยแต่มันเดียวอ่ะ เอ้ากากเพชรไม่หล่น เอ้า มีคนสนับสนุนให้เราทำ YouTube นะฮะ อย่าดื้อได้ไหมฮะน้องตัง น้องตุงสุดลิ่ว จิ้งเก้จะเก้ดุง
นี่คนก็ติดตามออมสินเออเดี๋ยวเดี๋ยวพ่อจะเปลี่ยนรูปตรงนี้เป็นเป็นรูปออมสินนะ นะเดี๋ยวพ่อเดี๋ยวพ่อเปลี่ยนช่องให้นะ
<laughs> เลย
แล้วก็ออมสินเวลาทุกครั้งออมสินถ่ายเด็กก็บอกว่าทุกคนติดอย่าลืมติดตามผลงานออมสินนะคะกดติดตาม
ค่ะ อ่ะอย่าลืมติดตามผลงานหนูนะคะ เดี๋ยวหนูจะทำให้ perfect เลย
จ้า
อ่ะทุกคน แล้วถ้าสมมติว่าทุกคนทำสลามขึ้นมาแล้วทุกคนทำไม่ได้ เดี๋ยวจะมีวิธีช่องอื่นจากไปดูจากช่องอื่นมาเดี๋ยวมันจะได้รู้นะ
อ่ะเดี๋ยวพี่เดี๋ยวพ่อทำช่องหาเดี๋ยวพ่อถ่ายรูป
เนี่ยค่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวนะใจกันหนึ่งสองสามมองกล้องนะจ๊ะยิ้มยิ้มเห็นฟันหน่อยจัดไป
นี่นะคะกำลังจะทำหน้าจอให้เรา อ่ะ แงะออกมาไม่อายอ่ะ
พ่อต้องส่งเสริมที่เนี่ยคนดูหนูเยอะเลยเนี่ย
เร็ว Help Help me Help me help
เดี๋ยวอีกหน่อยนะเดี๋ยวจะได้เขาเรียกว่าจะได้อะไรนะลูกไอ้
เลย โล่ทอง
โล่ทองโล่เงินเดี๋ยวอีกหน่อยหนูหนูทำขยันเข้า
เราจะทำแต่สิ่งดีๆนะคะ มันไม่มีเม็ดไหนหล่นลงไปเลยมีแค่เม็ดเดียวเอง
อืม
เทใส่แก้วดีกว่า ทำชาไทยนะคะ ชาไทยมัทฉะชาไทย แล้วอันนี้เป็นแกะแล้วอันนี้เป็นถ้วยที่ใส่อาหารหมาด้วยนะ เหลือถ้วยเดียว และนี่คือถ้วยที่สอง
ชื่อชื่อเป็นชื่ออะไรดีจ๊ะออมสินบ้านทุ่งหรือของ
เฮ้ย ออมสินซิตี้บ้านนา
ออมสิน
ซิตี้
โรบอก
เฮ้เฮ้ฮ่า เราเป็นคนชอบเล่น Roblox มากเลยนะทุกคน เดี๋ยวจะมีคลิปการถ่ายเล่น Roblox ด้วย ผมชอบลูกสาวแม่ครับ ถ้าแม่รับสมัคร
เข้าไปดู คำว่า Roblox
ว้าว นี่นะคะ มีคนสนับสนุน
ออมสินพาเพลินดีกว่ามั้ง
ออมสิน Roblox ได้ไหมหนูชอบเล่น Roblox อ่ะ
จัดไป
Happy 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 งำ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  happy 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 ho ชิว happy ho ผมชอบลูกสาวแม่ครับ ถ้าแม่รับสมัคร โอเค บ๊ายบาย เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะจ๊ะ การทำสการทำสลาม ไม่ การเล่นสลาม โดยใช้ไอการทำสลามโดยใช้อิสกินบอแลกเจ็ดสิบเจ็ดขวดเดี๋ยวจ้า บ๊ายบาย